เคยไหมคะอ่านหนังสือไม่จบเล่ม เดี๋ยววันนี้นะคะหยกจะมีเทคนิคมาแนะนำในการช่วยให้เราอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็หยกก็ใช้เทคนิคนี้มาตั้งแต่สมัยตอนเรียนและตัวที่จะใช้ก็คือหนังสืออะไรก็ได้ในกลุ่มที่เราไปซื้อมาตอนงานหนังสือนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้มากๆเลยก็คือปากกาไฮไลท์นะคะ เลือกสีอะไรก็ได้ที่ชอบมาสัก 3-4 สีอ่ะเทคนิคนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เคยบอกให้หยกฟังแล้วหยกก็ว่าแบบเออมันก็ work ดีเนาะเพราะว่าปกติอะจะไม่ค่อยมีคนมาบอกวิธีอ่านหนังสือกับเราเท่าไหร่ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเปิดไปหน้าสารบัญ อันนี้อาจจะมีขีดไว้แล้วเนาะเปิดไปหน้าสารบัญนะคะ เพราะว่าสารบัญเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัว topic แล้วก็ตัว subtopic นะคะ หรือว่าหัวข้อย่อยอ่ะทีเนี้ยเราเลือกมาสีหนึ่งก่อน อย่างสมมติว่าหยกเลือกสีฟ้าอย่างเงี้ยหยกจะให้มันเป็นสีของ topic ก็เราจะใช้สีฟ้าเนี่ยขีด topic ในสารบัญก่อน เสร็จแล้วยังไม่ต้องอ่านเลยนะคะ เปิดไปข้างใน เราจะเลือกให้สีฟ้าเนี่ยเป็นสีหลักของหัวข้อใช่ไหมคะ เราก็เอาสีฟ้าเนี่ยขีดหัวข้อทั้งเล่มเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่รักหนังสืออาจจะมีกรีดนิดนึง แต่ถ้าเคยขีดเล่มแรกแล้วเล่มถัดไปก็ไม่ยากแล้วค่ะ ไล่เปิดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขีดไฮไลท์เนี่ยทุก chapter เลยจนหมดเล่มนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสวยไม่สวยเนาะ คือมันจะทำให้เราอะจับประเด็นได้มากขึ้นว่า อ๋อเนี่ยมาถึงหน้า chapter ถัดไปแล้ว แล้วทีนี้เลือกสีที่ 2 ค่ะ สมมติว่าหยกจะให้เป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ อย่างเปิดไปเราจะเจอ subtopic ก็คือเราก็เอาสีชมพู หรือว่าสีที่ 2 ที่เราเลือกเนี่ยขีดไปได้เหมือนกันนะคะทำอย่างนี้ทั้งเล่มเลย ก็จะได้แบบนี้มานะคะ สีที่ 3 ที่เลือกมานะคะ เราจะขีดตัวเอียง ตัวหนา แล้วก็คำใต้รูปนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะเน้น อย่างอันเนี้ยหยกก็เปิดไล่ไปเรื่อยๆเลยยังไม่ต้องอ่านนะคะ แล้วหยกเจอตัวเอียงใช่ไหมก็ขีด พอเราได้ประมาณนี้ทั้งเล่มแล้วนะคะ ทีเนี้ยค่อยเริ่มอ่าน แต่ว่าคือถ้าไม่ใช่นิยายเนี่ยจะไม่ต้องเริ่มจากหน้าหนึ่งไปหน้าสุดท้ายก็ได้ คือเปิดจากสารบัญแล้วเราอยาก skip ไปบทไหนเราก็เริ่มอ่านจากบทนั้นก่อนก็ได้ มันไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ อันนี้จะใช้เยอะสุดเลย ก็เอาไว้ขีดประโยคที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ หรือว่าเราอยากจะจำเก็บไว้ หรือว่าเป็นประโยคที่เราจำไม่ได้นะคะ ก็คือใช้สีเนี้ยขีดได้ ก็นั่งไล่อ่านทั้งเล่มเลย เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการเอาสารบัญไปจับใจความในกระดาษอีกทีหนึ่ง ยังไงถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ